สวัสดีนะครับ คลิปนี้เราให้มาชมในงานติดตั้งของ สี่ ประตูไตตันนะครับ ในรูปแบบที่ไม่ขยับเบาะนะครับ เป็นในชุดของตู้ไฟเบอร์กลาสเดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงกันก่อนนะครับ
ดำเหมือนน้ำยอมผ้า ไม่เวทนาบ้างเลยจอมขวัญ เคยเขียนจอมอส่งไปขอ รักอยู่ทุกวัน กลับไม่รักคนบ้านเดียวกัน ไปผูกสัมพันธ์หนุ่มกรุงชื่นใจ ใบหน้างามงามไม่น่าใจดำเลยแก้วตา ใบหน้าสวยล้ำค่า แต่ใจกับหน้าผิด กันไกล ใจดำดำดำปล่อยผมช้ำคุณชื่นหัวใจ ไม่ยอมรับแล้วยังหลอกใช้ผมทำเท่าไรไม่เคยปราณี ทะเลทราย แห้งแล้งยังหาน้ำได้ แต่ผมหาน้ำใจ คนสวยสักหยดไม่มี มีแต่น้ำคำเหยียบและย่ำผมจนสิ้นดี ผมสุดช้ำน้ำตาไหลปรี ทำดีไม่เคยเห็นใจ คนสวยใจดำเชิญเธอเชิญย่ำผมให้จน คุณจะย้อยหรือคม ผมก็ ยอมตรมไม่จากไปไหน จะรอรอรอ รอคนสวยจนจะเห็นใจ จะเฝ้ารักรักคุณเรื่อยไปรักคุณจนตายคนสวย
นะครับชุดนี้ก็เป็นชุดตู้ไฟเบอร์กลาสนะครับ เดี๋ยวพี่ลบไหมพี่ นะครับเป็นตู้ไฟเบอร์กลาสนะครับ เสียงดีที่สุดในไทยนะครับตู้ไฟเบอร์กลาส ที่ Ks Sound ชลบุรีเราออกแบบตู้เองนะครับไม่มีขายที่ไหนนะครับในเรื่องของตู้ไฟเบอร์กลาส เกรดนี้นะครับเกรดนี้ซึ่งตู้ตามท้องตลาดนะครับยกยกมือเดียวขึ้นเลยนะครับแต่อันนี้ยกกันสองคนนะครับตู้นั้นหนาแข็งแกร่งมากครับ ลงใยแก้วเนี่ยเรียกว่าหลายชั้นนะครับแล้วก็ลงหินด้วย นะครับตู้เป็นชนิดตู้เปิดนะครับ port อยู่ทางด้านล่างนี้ นะครับ เกือบสิบปีที่เราพัฒนาตู้ไฟเบอร์กลาสมาเพื่อที่จะให้ได้เสียงดีที่สุดนะครับในตู้ไฟเบอร์กลาสในประเทศไทยบ้านเรา นะครับ นะครับเรามีความเชี่ยวชาญแล้วเราก็ทำมันมาอย่างยาวนานมากๆเลยครับ ชุด sub เป็นสิบนิ้วนะครับ เดี๋ยวเราปิดเบาะ นะครับปิดเบาะแล้วนะครับก็ ล็อกเดิมทุกอย่างเลยครับยังคงที่เดิมเบาะยังอยู่สภาพเดิมเหมือนไม่ได้ทำเครื่องเสียงเลยนะครับแต่ฟังดังได้เลยนะครับนอกรถได้แบบนี่เปิดในร้านแบบหลังคาร้านสั่นทั้งร้านเลยนะครับมีโอกาสลองมาฟังเสียงจริง แล้วท่านจะตะลึงนะครับว่าตู้ไฟเบอร์กลาสมันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอนะครับ เสียงกลางเป็นแบรนด์ Orion นะครับขนาด หกจุดห้า นิ้วนะครับสี่ดอกนะครับคันนี้เพิ่มเติมลำโพงกระจังหน้ารถด้วยนะครับ ชุดนี้นะครับชุดนี้มูลค่านะครับ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท นะครับได้ของดีหมดเลยครับ Power Amp แบรนด์ Exard นะครับลำโพงแบรนด์ Orion นะครับขนาด หกจุดห้า นิ้วนะครับสี่ดอก นะครับเสียงแหลมขนาด สี่ นิ้ว สี่ ดอกนะครับ pre หนึ่งตัวนะครับ Audio Quad เดี๋ยวเรามาดูชุดโปรโมชั่นชุดนี้กันนะครับ ก็ เตรียมแคปหน้าจอกันได้นะครับ มานะครับเตรียมแคปหน้าจอกันได้นะครับ นี่ครับชุดนี้เลยนะครับโปรโมชั่น สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับสามารถแคปหน้าจอได้นะครับแล้วก็เข้าไปจองคิว ได้ที่เพจเครื่องเสียงรถยนต์ชลบุรี Ks Sound ได้เลยนะครับเสียงกลางเป็น Orion นะครับ sub bass เป็นแบรนด์ Exard Power Amp เป็น Exard นะครับ pre เป็น Audio Quad เสียงที่ใสหวานกังวานนะครับ แล้วก็ฟังดังได้เลยนะครับในชุดนี้ในรูปแบบของรถครอบครัวแบบนี้นะครับที่ไม่ต้องขยับเบาะไม่ได้ดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ